สวัสดีครับคุณผู้ชมครับกลับมาพบกันตามเคยไม่หยุดหย่อนโดยสถานการณ์วันนี้นั้นประชาชนทั้งหลายนั้นก็อาจจะยังไปเที่ยวอยู่นะครับท่านผู้ชมเนื่องจากว่าเป็นวันหยุดตั้งแต่ศุกร์เสาร์แล้วก็วันพรุ่งนี้วันอาทิตย์นะครับท่านผู้ชมส่วนตัวผมล่ะจ้าไม่ได้ไปหยุดนะครับท่านผู้ชมไม่ได้ไปหยุดอะไรกับเขาเลยก็ไม่รู้ที่ทำผือดีครับท่านโดยสถานการณ์วันนี้นั้นมากมายก่ายกองกันเลยทีเดียวทั้งเรื่องของดาราสลิ่มลอดช่องเออไม่รู้ว่าเป็นเพราะอะไรนั่นเนี่ยอยู่ๆก็เด้งออกมาในหน้าจอของผมนะครับท่านผู้ชมเดี๋ยวจะเอามาแถลงอีกทีส่วนตอนนี้นะครับเเรื่องประยุทธ์แปดปีนี้ออกออกไปได้สักก็ดีนั้นประชาชนทั้งหลายนั้นรู้สึกว่าจะประสานเสียงเป็นเนื้อเดียวกันอย่างไม่หยุดหย่อนนะครับท่านผู้ชมรวมถึงนายกสิทธิ์พิรมครับท่านอดีตรัฐมนตรีว่าการกระทรวงต่างประเทศสมัยอภิสิทธิ์นั้นแล้วก็อีกหลายๆคนทั้งทนายความเยอะแยะมากมายนักวิชาการต่างๆนานานะครับท่านผู้ชมแห่เข้าชื่ออย่างไม่หยุดยั้งปมอะไรจ้าปมนายกแปดปีนะครับท่านผู้ชมโดยถามเฮ้ยประยุทธ์เอ้ยถามยังวะไม่แน่ใจเหมือนกันนะเนี่ยแต่ได้มีการถามว่านับหนึ่งถึงแปดเป็นหรือไม่แล้วก็บางคนก็ได้ถามนะเนี่ยเอ๊ะอันนี้ไม่รู้จักพอหรือว่าบ้าอำนาจอะไรประมาณนี้นะครับท่านผู้ชมผมก็ไม่รู้ว่าจะพูดอย่างไรดีส่วนตอนนี้ค่ะหลังจากที่ภูมิใจไทยนั้นได้ซัดนะครับท่านผู้ชมประชาธิปัตย์หรือเปล่าไม่แน่ใจบอกลั่นจะแลนสไลด์ฝั่งอันดามันสิบเอ็ดที่นั่งแล้วก็แซะประชาธิปัตย์อย่างงู้นอย่างนี้นะครับท่านผู้ชมโดยแจงปมอสมที่เกณฑ์คนอะไรมานี้อ้างเป็นแค่ฝีมือปลายแถวเด็กประชาธิปัตย์บอกไม่ฟ้องไม่อยากงองแงกับเด็กอะไรประมาณนี้หรือเปล่านั้นไม่อาจแน่ใจนะครับท่านผู้ชมแต่ที่แน่ๆตอนนี้รู้สึกว่าจะระอุไว้เฮ้ยโดยนายราเมศวังเวงครับท่านผู้ตอนนี้นั้นจะเป็นปัญหาลูซีเบลคารากาซังหรือเปล่านั้นในการที่จะลงพื้นที่หรือว่าจะลงที่อื่นที่ไหนนั้นไม่อาจแน่ใจนะครับท่านผู้ชมแต่รู้สึกว่าเจ้าตัวนั้นอยากจะลงสสพังงาอย่างขาดดิ้นกันเลยทีเดียวแล้วไม่รู้ว่าเนี่ยจะไปทับซ้อนกับนายจุลินทร์หรือเปล่านะเนี่ยว่านายจุลินทร์หัวหน้าเผ่าพรรคนี้นั้นจะส่งใครลงก็ช่างมันไปก่อนแต่นี้นายราเมศวังเวงลำโพงประจำประชาธิปัตย์เดือดใส่ภูมิใจไทยเนี่ยบอกอย่าจุ้นแรงทำไมเห่าเป็นไหนว่าตัวเองเป็นราชสีห์นะครับท่านผู้ชมแล้วก็บอกว่าเนี่ยเป็นการเมืองแบบเดิมๆนะว่าคนนู้นว่าคนนี้อะไรประมาณนี้เราก็นั่งนึกเอ๊ะที่มันหมายถึงตัวมันเองหรือเปล่าวะเนี่ยก็ไม่อาจแน่ใจนะครับท่านผู้ชมส่วนอันนี้รองโฆษกครับท่านหรือว่ารองลำโพงประชาธิปัตย์เนี่ยไล่อนุทินอบรมสสหาเสียงใส่ร้ายบิดเบือนหวังชิงสสภาคใต้นะครับท่านผู้ชมอุ้ยทำไมมันคุ้นอย่างนี้นะเนี่ยถามคุณอนุทินเหรอคุ้นอะไรบอกไม่ใช่ครับท่านคุ้นจากวลีจำนำข้าวจำนำแขกอะไรต่างๆนานานี้นะครับท่านผู้ชมของพรรคนี้นี้ก็ไม่รู้ว่าจะเป็นกระจกสะท้อนเข้าหาตัวของมันเองหรือเปล่านั้นไม่อาจแน่ใจแต่ที่แน่ๆอนุทินมาเหนือไว้เฮ้ยแต่ว่าไม่ใช่ไปเชียงรายเชียงใหม่นะเนี่ยแต่ว่าลงใต้ก็ยังมาเหนือไว้เฮ้ยตีฉาบสนั่นพังงาเปิดตัวสองผู้สมัครแล้วก็แซะคืนเจ้าของพื้นที่เนี่ยเป็นสุนัขไม่เข้าใจราชสีห์นะเนี่ยอุ้ยตายแล้วตายแล้วทำไมพูดแบบนี้เขาไม่อาจแน่ใจนะครับท่านผู้ชมก็ต้องติดตามสถานการณ์อีกทีแล้วเรื่องของคุณอันวาสาแล้วเนี่ยทำท่าจะออกจากประชาธิปัตย์แน่นอนนะครับท่านผู้ชมแล้วก็บอกว่า หลังจากที่มีการออกไปแล้วยี่สิบกว่าคนนั้นเนี่ยตั้งแต่นายจุลินทร์มาเป็นหัวหน้าพรรคนั้นทำให้พรรคตกต่ำอย่างไม่หยุดหย่อนกันเลยทีเดียวนะครับท่านผู้ชมทั้งหลายๆเรื่องหลายๆราวก็ไม่รู้ว่าจะทำอย่างไรดีบอกเนี่ยซัดจุลินทร์ทำประชาธิปัตย์ตกต่ำครับท่านโอ้ยมันก็ตกอยู่แล้วนะตามจริงเออแล้วก็เตือนช่วงเตือนช่วงใกล้เลือกตั้งจะมีคนลาออกอีกก็ไม่ที่น่าจับตามองนะครับท่านผู้ชมว่าพรรคพรรคประชาธิปัตย์นี้มันจะสูญพันธุ์ไปในวัยนี้หรือไม่นั้นไม่อาจแน่ใจส่วนทางด้านของหยองลูกหยีครับท่านปัดไม่ได้โทรเคลียร์ยุ้ยญาติเยอะซักอีกฝ่ายนึงเนี่ยเรียกห้าแสนแพงไปแล้วก็แจงปมแค่แกว่งปากหาเสี้ยนอะไรประมาณนี้ไม่ใช่แจงปมแกว่งแกว่งปากหาเสี้ยนแล้วก็ซัดว่ายุ้ยญาติเยอะนั้นเนี่ยเรียกห้าแสนแพงไปมันสามารถซื้อหมาซื้อควายได้เป็นคอกโอ้แล้วก็แจงสาเหตุทำไมแกว่งปากอะไรประมาณนี้นะครับท่านผู้ชมก็ไม่รู้ไอ้ทำอย่างไรดีครับท่านแล้วก็ตอนนี้นั้นไม่รู้ว่าจะไก่เกลี่ยกับคุณยุ้ยญาติเยอะได้หรือยังนะครับท่านผู้ชมหลังจากนายหยองลูกหยีนี้บอกยุ้ยญาติเยอะเคยมียุคเป็นของตัวเองอะไรบ้างหรือเปล่าหรือว่าเป็นอะไรตกยุคตกยุคอะไรประมาณนี้นะครับท่านผู้ชมไม่รู้ว่ายุคไหนเหมือนกันแต่ที่แน่ยุ้ยญาติเยอะก็ได้ออกมาสวนนะเนี่ยเฮ้ยไม่รู้ว่ายุ้ยอยู่ยุคไหนนะแต่ว่าก็ยังเคยมียุคเป็นของตัวเองซึ่งต่างจากหยองลูกหยีอย่างสุดล้นถามยังไงจ๊ะไม่เคยมียุคเป็นของตัวเองอะไรประมาณนี้นะครับท่านผู้ชมก็เล่นอีกบีข้ามผ่านไปก่อนครับท่านแต่เดี๋ยวก่อนนะครับท่านผู้ชมม้าอรนภามาแล้วจ้าหลังจากที่หายไปอย่างชั่วนาตาปีนะครับท่านผู้ชมเนื่องจากว่าไปโพสต์เฟซบุ๊กอะไรสักอย่างหนึ่งถ้าจะไม่ผิดนะเนี่ยรู้สึกว่าปีหกสามหรือปีหกสี่ไม่รู้ถามโพสอะไรโพสบอกว่านักเรียนอะไรประมาณนี้นะเนี่ยไปร่วมม็อบอะไรนี้นะให้ไปนอนอะไรอยู่บ้านดีกว่านั้นก็สรุปคือโดนทัวร์ลงจนโดนแบนนะครับท่านผู้ชมสนั่นลั่นทุ่งทีเดียวก็ได้ออกมาเปิดใจครับท่านเมื่อสักประมาณเดือนที่แล้วเนี่ยสาเหตุที่หายไปแล้วก็ย้อนเล่าความรู้สึกนาทีที่รู้ว่าตัวเองตกงานนะครับท่านผู้ชมกลายเป็นไวรัลหรือไม่ไม่แน่ใจแต่ตอนนี้ช่วงหลังๆเวลามีคนมาเชิญออกรายการทีวีมักจะมีคำถามว่าไม่กลัวเหรอกล้าเหรอที่จะเชิญม้าอรนภามาออกจนทำให้ม้าอรนภานั้นตอนนี้บอกว่ากลัวแล้วถามกลัวอะไรจ้ากลัวเป่านกหวีดอีกใช่หรือไม่บอกยังไม่ใช่ว่ะแต่ว่ากลัวการไปออกรายการทีวีนะครับท่านผู้ชมถามทำไมวะเนี่ยก็เพราะว่ากลัวทางช่องนั้นจะโดนแบนอะไรไปด้วยหรือเปล่าอะไรประมาณนี้นะครับท่านผู้ชมโดนไล่ออกจากทุกรายการไล่ออกมาทุกอย่างจากสาเหตุที่พี่ไปคอมเมนต์ใน Facebook ส่วนตัวแล้วมีคนแคปไปแล้วก็เอาไปเปิดเผยจนกระทั่งคารากระซังนะครับท่านผู้ชมทุกวันนี้ไม่ค่อยกล้าออกรายการทีวีกลัวว่าพอมาออกรายการแล้วจะโดนแบนไหมสปอนเซอร์จะเข้าไหมกลัวตรงนี้อะไรประมาณนี้นะครับท่านผู้ชมอันนี้ก็เป็นเรื่องที่น่าจับตามองว่าจะหลุดพ้นจากการโดนแบนหรือไม่ไม่แน่ใจแต่เมื่อวานนี้เป็นวันแม่แห่งชาตินะครับท่านผู้ชมแล้วก็ตอนนี้ผมเปิดข่าวผ่านมาเจอแล้วเนี่ยม้าอรนภาลั่นเป็นบุญของลูกจริงๆยังได้กราบแม่ในวันแม่ อีกสองปีแม่ก็จะอายุครบร้อยปีแล้วนะครับท่านผู้ชมอันนี้ก็เป็นสิ่งที่ออกมาจากคุณม้าอรนภาครับท่านผู้ซึ่งประชาชนหลายๆส่วนนั้นเฮ้ยเคยมองว่าเนี่ยเกี่ยวดองหนองยุ่งกับแก๊งกปปสอะไรนะครับท่านผู้ชมมีบทบาทอย่างยิ่งยวดกันเลยทีเดียวนั้นอันนั้นก็เรื่องของเขาไปก่อนบุญของลูกจริงๆที่ได้กราบแม่ในวันนี้อีกสองปีแม่ก็จะครบอายุร้อยปีแล้วแม่สัญญาว่าจะอยู่ให้ถึงลูกก็จะดูแลแม่ให้ดีที่สุดนะครับท่านผู้ชมอันนี้ก็เป็นสิ่งที่ผมไม่รู้ว่าจะอ่านไปเพื่ออะไรเหมือนกันนั่นเนี่ยแต่ว่าบางทีนั้นเราก็ต้องอ่านนะถามทำไมข่าวมันไม่ค่อยมีเลยวันนี้กูก็เครียดนะครับท่านผู้ชมไม่ทราบว่าจะทำอย่างไรดีส่วนเทพโพงามเฮ้ยเฮ้ยฟังอยู่อย่าเพิ่งยิ้มของขึ้นฟาดไม่ยั้งชัชชาติไม่ทำงานเอาแต่วิ่งแล้วก็ไลฟ์สดอยู่นั่นแหละแล้วก็ลั่นว่าหมั่นไส้คนอวยนะครับท่านผู้ชมบอกจะไปเที่ยวกับประยุทธ์ได้ไงประยุทธ์เขามีผลงานเยอะอย่างงู้นอย่างนี้ไอ้นี่จะมาเป็นนายกรัฐมนตรีอะไรประมาณนี้เฮ้ยไม่ได้ดูผลงานตัวเองเลยเหรอไปเทียบกับประยุทธ์เนี่ยผลงานเป็นพันไอ้เราก็มานั่งนึกนะเนี่ยมันไหนวะพันไหนวะพันปักหรือเปล่านั้นก็ไม่อาจแน่ใจระหว่างที่นึกอยู่ว่าเฮ้ยเสรีวงษ์มณฑาก็ได้ออกมาโพสต์เฟซบุ๊กเมื่อไม่กี่วันก่อนนะถามโพสต์อะไรอีกแล้วว่าไอ้หอกนี่ไม่หุบปากสักทีไอ้ผมก็เตือนนะนี่อย่าไปพูดแบบนั้นนะมันเป็นสิทธิแล้วพูดทำไมพูดให้รู้ว่ามันเป็นสิทธินะครับท่านผู้ชมก็น่าจะประมาณนี้นะเนี่ยแล้วก็ได้มีการบอกต่างๆนานาก็เป็นที่น่าจับตามองอย่างยิ่งยวดกันเลยทีเดียวนะครับท่านผู้ชมทำไมมันอีลุงตุงนางสังขยาแบบนี้นั้นก็ไม่อาจบอกได้ครับท่านแต่ที่แน่ๆตอนนี้นะครับท่านผู้ชมมาแล้วเว้ยถามใครจ้าโดยตอนนี้อันวาเดือดครับท่านเดือดจากพรรคประชาธิปัตย์นะครับท่านผู้ชมซึ่งพรรคประชาธิปัตย์นั้นก็ออกมาคุยโตคุยโม้คุยโวอวดหรือเปล่าไม่อาจแน่ใจบอกว่าเมื่อการเลือกตั้งรอบที่แล้วนู้นก็ไม่รู้ว่ารอบไหนนะเนี่ยเราเคยได้ห้าสิบสี่ที่นั่งหรือว่าห้าสิบสองไม่รู้เกือบจะร้อยเปอร์เซ็นต์ของภาคใต้เลยแล้วปีที่ผ่านมาล่ะโอ้ยตกต่ำนะครับท่านผู้ชมโดยคุณอันวาสาแรกก็บอกว่าจะมีคนไหลออกอย่างไม่หยุดยั้งอีกแน่นอนกันเลยทีเดียวแล้วก็หัวหน้าพรรคประชาธิปัตย์นี้เป็นตัวแทนในการที่จะทำให้ประชาธิปัตย์ตกต่ำดำดิ่งนะครับท่านผู้ชมซึ่งก็หมายถึงนายจุลินทร์นี่ผมก็ไม่รู้ว่าจะไปห้ามปรามเขายังไงนะครับท่านผู้ชมจำได้หรือไม่กรณีพรรคประชาธิปัตย์มีมติเรื่องม สี่สิบสี่ว่าควรเสนอให้สภาแต่งตั้ง ในการพิจารณาเรื่องนี้เข้าสภาและที่ประชุมก็เห็นชอบแล้วแต่สุดท้ายกลับถูกสั่งให้พลิกมตินะครับท่านโดยไม่มีคำอธิบายใดๆจากในพรรคนะครับท่านผู้ชมอันนี้ดอกแรกครับท่านจุกเจ็บหรือไม่ไม่อาจแน่ใจแล้วก็ได้มีการออกบอกมาอีกแล้วเนี่ยจะแต่งตั้งนายวิราชอะไรไปคุมอะไรการตรวจสอบสภาที่สร้างอยู่นั้นก็รู้สึกว่าจะมีผู้บริหารอีกพรรคอื่นนะครับท่านผู้ชมบอกมาแล้วก็สุดท้ายก็โดนสกัดไปครับท่านล่าสุดนี้เลยกรณีแก้ไขกฎหมายการเลือกตั้งสสที่ประชาธิปัตย์มีมติให้สนับสนุนการคำนวณสูตรสส หารร้อยนะครับท่านผู้ชมซึ่งตนก็สนับสนุนแต่ผลสุดท้ายเว้ยเฮ้ยกลับลำกลับกอกหรือเปล่าไม่มีเขียนนะกลับกอกแต่ว่าบอกว่าการกลับมติของพรรคโดยกลับไปหารศูนย์ห้าร้อยอะไรนี้ของผู้บริหารพรรคประชาธิปัตย์พลิกลิ้นไปพลิกลิ้นมาแต่ก็ยังอ้าง หนาเหลือเกินหนาเหลือเกินไม่มีนะหาไม่เจอมาอ้างว่าทุกคนต้องปฏิบัติตามมติพรรคต่างๆนานาก็ไปที่จับตามองอย่างดีด่วนกันเลยทีเดียวนะครับท่านผู้ชมโดยได้บอกว่าไม่น่าเชื่อนะเนี่ยว่าเป็นการสัมภาษณ์ของหัวหน้าพรรคเว้ยเฮ้ยโดยนายจุรินทร์ระบุบางครั้งพรรคต้องตัดสินใจอะไรที่เป็นปัญหาแล้วก็ต้องกล้าเอาหนองออกเพื่อให้เลือดใหม่ได้เข้ามาในพรรคนะครับท่านผู้ชมอันนี้มันหมายถึงคนที่ออกจากประชาธิปัตย์นะเนี่ยเปรียบเสมือนเป็นหนองอะไรประมาณนี้แล้วก็โวต่างๆนานาเว้ยเฮ้ยได้ลงพื้นที่หาเสียงหลายเดือนมาแล้วนี้โดยอันวากล่าวต่อไม่น่าเชื่อว่าจะเป็นการให้สัมภาษณ์ของคนเป็นหัวหน้าพรรคประชาธิปัตย์เพราะสมาชิกกว่ายี่สิบกว่าคนนะครับท่านผู้ชมถามยี่สิบกว่าคนนี่คือใครจ้าแม่โอ้ยชื่อดังนะครับท่านผู้ชมแต่ตอนนี้นะไม่รู้ว่าจะไปดังถึงไหนก็ได้ลาออกไปไม่หยุดยั้งนะครับท่านผู้ชมทั้งตำแหน่งใหญ่ตำแหน่งโตก่อนจะดีกาวนิชนิพิษอินทรสมบัติรองหัวหน้าพรรคแล้วก็อดีตรัฐมนตรีต่างๆนานานั้นหลายคนนะครับท่านผู้ชมเออยี่สิบกว่าคนลาออกไปในยุคที่นายจุรินทร์เป็นหัวหน้าพรรคนี้หลายคนเป็นอดีตรัฐมนตรีเคยอยู่กับพรรคมากว่า ยี่สิบถึงสามสิบ ปีแล้วจะทิ้งพรรคได้อย่างไรแต่การไปของคนเหล่านั้นเพราะไม่สามารถทนกับพฤติกรรมของนายคนนี้ได้นะครับท่านผู้ชมที่เป็นหัวหน้าพรรคนี้พร้อมกับเรื่องการแต่งตั้งรองหัวหน้าพรรคแล้วก็ตอนหลังนั้นประสบปัญหาคาราคาซังครับสั้นเอ้ยครับท่านเจอปัญหาปมลูซีเบลลูทเวลเคลนะครับท่านผู้ชมก็ไม่น่าติดตามอะไรเท่าไหร่ครับท่านก็เป็นว่าข้ามผ่านมาไปก่อนส่วนตอนนี้มีข่าวอะไรกันอีกวะเนี่ยเพิ่มเข้ามาในหน้าจอผมโอ้ยเห็นเงินแล้วก็อยากจะรวยนะครับท่านผู้ชมไอเราไม่ได้เกิดมารวยเหมือนกับใครเขาเฮ้ยรายการก็ไม่ค่อยมีสปอนเซอร์ถามทำไมไม่ค่อยมีบอกไม่มีมันเลยไม่ค่อยมีหรือเปล่านั้นช่างมันไปก่อนแต่นี้บุกจับดาว ติ๊กต็อก ไว้เฮ้ยโจรกรรมตู้เซฟนะเนี่ยแล้วมันยังไงหลังจากนั้นเสลอไว้เฮ้ยมาโพสต์อวดเงินแสนบอกมาจากน้ำพักน้ำแรงที่ไหนได้ลักขโมยเขามานะครับท่านผู้ชมก็สรุปคือโดนรวบไปอย่างไม่หยุดยั้งกันเลยทีเดียวครับท่านโดยหลายโอ้โหความเสียหายหลายแสนนะครับท่านผู้ชมรวมทั้งสิ้นเป็นเงิน สองแสนสองหมื่น บาทแล้วก็เช็คเงินสดอีกสามสิบสองล้านบาทก็ทุเรศสิ้นดีอย่างอัปรีย์เหลือล้นกันเลยทีเดียวนะครับท่านผู้ชมการรวยได้นั้นเราก็คิดว่ารวยได้นะครับท่านผู้ชมแต่ว่าควรจะรวยให้ถูกที่ถูกทางด้วยถามทำไมเพราะถ้าเกิดรวยไม่ถูกที่ถูกทางนั้นก็อาจจะโดนจับแบบนี้ได้นะครับท่านผู้ชมได้เงินมาแม่มึงเอ้ยยังไม่เคยได้เลยส่วนตอนนี้มาที่สสสอบตกครับท่านแต่ว่าหวังสูงไม่หยุดยั้งนะครับท่านผู้ชมบอกว่าจะเกณฑ์นะเนี่ยจะเกณฑ์คนที่เป็นอดีตแกนนำเสื้อแดงอดีตเสื้อแดงต่างๆนานาที่กลับตัวกลับใจแล้วอะไรประมาณนี้ถามมันยังไงห้าล้านคนเข้าพรรคครับท่านพักสักครู่เหรอบอกไม่ใช่ว่าแต่ว่าเป็นพรรคไอโบ้เสกสกลนะครับท่านผู้ชมโดยสอบตกหวังสูงไอโบ้โวอดีตคนเสื้อแดงห้าล้านคนเข้าพรรคโดยถ้าเกิดห้าล้านคนไม่ได้นี่ก็จะได้ประมาณสามล้านคนนะครับท่านผู้ชมชาวบ้านแห่ซัดใครจะเลือกมึงวะโดยไอโบ้เสกสกลโวอดีตคนเสื้อแดงห้าล้านคนจะเข้าพรรคดาราสลิ่มจะจ่อร่วมหรือไม่ยังไม่ได้มีเขียนบอกชาวเน็ตแห่ซัดใครจะเลือก ส่วนทางด้านประยุทธ์ทั้งทนายแล้วก็นักวิชาการแน่แม่มึงเอ้ยลาออกไปได้แล้วผมนายกแปดปีนะครับท่านผู้ชมด้านมีชัยฤชุพันธ์นี้เออซึ่งก็บางคนนะเรียกว่าตัวกอลัมน์นะเนี่ยผมก็ไม่รู้ว่าตัวกอลัมน์มันคืออะไร มันหาแหวนอยู่ใช่ไหมแหวนทับทิมหายหัวไม่ใช่โอ้ยหายทั้งวงนะครับท่านผู้ชมไม่ใช่หัวหายก็ไม่รู้ว่าอีทำผือดีครับท่านก็ต้องติดตามต่อไปว่าศิระเจนจาคะนั้นมันจะเจอแหวนหรือยังนะครับท่านผู้ชมก็ไม่อาจแน่ใจส่วนตอนนี้เว้ยเฮ้ยเอาเอาอีกแล้วหมาเห่าราชสีห์ เดี๋ยวต้องเปิดมาเจอก่อนโดยหมาเห่าราชสีห์ภูมิใจไทยใต้เดือดภาคครับท่านเปิดศึกกับเด็กประชาธิปัตย์นะครับท่านผู้ชมร่วมพรรคร่วมฟัดกันเละเว้ยเฮ้ยภูมิใจไทยภาคใต้เดือดซัดเด็กนวลเนไปแถวประชาธิปัตย์เล่นแรงเย้ยเป็นสู่อะไรเห่าราชสีห์อะไรทำนองนี้นะครับท่านผู้ชมแล้วก็ทางด้านของอนุทินนั้นก็บอกว่าบอกว่าอะไรวะเออลืมไปแล้วนะครับท่านผู้ชมอ้อบอกว่าไอ้คนไม่เคยไปราชสีห์นั้นมันก็จะไม่รู้หรอกนะเนี่ยว่ามันจะเป็นอย่างไรอะไรประมาณนี้คล้ายๆกับว่าความคิดของครุฑนั้นไอ้พวกนกกระจอกอะไรพวกนี้ก็จะไม่รู้นะครับท่านผู้ชมก็ต้องติดตามสถานการณ์อย่างดิบดีกันเลยทีเดียวส่วนตอนนี้จะอวสานพรรคลิงพรรคปัดเศษลอดช่องหรือไม่นั้นไม่อาจแน่ใจเพราะว่าตอนนี้ได้มีการเปลี่ยนมตินะครับท่านผู้ชมแต่ก็ต้องลุ้นอีกทีว่าประยุทธ์มันอย่าเพิ่งยุบสภาก่อนวันที่ยี่สิบสามสิงหานะเนี่ยถ้ามันชิงยุบไปก่อนนะก็จะคาราคาซังนะครับท่านผู้ชมแต่ว่าตอนนี้พรรคเล็กไปยื่นไว้เฮ้ยวันที่สิบห้าสิงหานี้ให้มาประชุมสภากันอีกนะครับท่านผู้ชมซึ่งก็คือวันจันทร์นี้โดยสิบห้าสิงหาคมนี้สอบล่มอีกเพื่อไทยอ้างอารยะนะครับท่านผู้ชมไม่ขอเป็นองค์ประชุมครับท่านโดยอารยะขัดขืนนั้นเนี่ยเพื่อไทยประกาศไม่เป็นองค์ประชุมรัฐสภาสิบห้าสิงหาคมอ้างสภาล่มไม่ล่มไม่ได้อยู่ที่เราแล้วอยู่ที่ใครอยู่ที่รัฐบาลนะครับท่านผู้ชมเพราะองค์ประชุมร่วมนี้มันจะมีพวกสวลอดช่องด้วยที่ไม่ได้มาจากการเลือกตั้งมาจากการจิ้มจากประยุทธ์หรือเปล่าวะเนี่ยป้าผัวลุงบอกออกมาไอ้บางคนก็บอกว่าเนี่ยประวิตรก็จิ้มมานะครับท่านผู้ชมแล้วก็ประยุทธ์เคยบอกออกมาว่าพวกสวนั้นเนี่ยเขามีสมองเป็นของตัวเองไอ้เราก็นึกว่าสมองแบบไหนอืที่ไหนได้ควายไม่ผ่านบ้านเลยถามทำไม หมอลงมันจะไปปลูกหญ้าแล้วใช่ไหมเห็นเมื่อวานนี้ออกมาโชว์นะเนี่ยปลูกไร่ได้อะไรวะปีละหมื่นอะไรประมาณนี้เราก็บอกไม่ใช่นะหมอว่าลงนั้นเขาแพ้เฮ้ยไม่เกี่ยวโอ้ยยังไม่มีนะครับท่านผู้ชมก็อาจจะดับฝันในว่าลงไปด้วยหรือเปล่านั้นต้องติดตามอีกทีครับท่านโดยได้คืบเอาศอกนะครับได้ศอกจะเอาวาก็ไม่รู้ว่าอีทำผือดีแต่เมื่อวานนี้เป็นการตัดสินใจที่ผิดพลาดครั้งยิ่งใหญ่ที่สุดในชีวิตของผมถามเรื่องอะไรเรื่องทำข่าวไอ้โบ้เสกสกลนะครับท่านผู้ชมแม่มึงเอ้ยไม่น่าพลาดเลยครับท่านโดยไม่ได้รับความสนใจเลยนะครับท่านผู้ชมไอ้เราก็ไม่รู้ว่าจะทำอย่างไรดีส่วนตอนนี้เว้ยเฮ้ยหลังจากที่คุณชัชชาติสิทธิพันธ์ออกไปวิ่งนี้ไม่ทราบว่าจะหนักหัวเทพโพงามอีกหรือไม่นั้นไม่แน่ใจนะครับท่านผู้ชมแต่ว่าวันนี้เทพโพงามถ้าเกิดดูไลฟ์อยู่นะเนี่ยวันนี้วันเสาร์นะเว้ยวันหยุดถามทำไมชัชชาติเขาจะวิ่งอีกนะเนี่ยรู้หรือยังหรือจะยังไม่วิ่งนะไม่แน่ใจนะครับท่านผู้ชมแต่อาจจะไปหนักหัวป่าเทพหรือไม่นั้นไม่อาจแน่ใจแต่อันนี้เว้ยเฮ้ยหลังจากที่ชัชชาติไปวิ่งแล้วก็ได้กลิ่นน้ำชากระหึ่มนั้นเนี่ยแล้วมันเป็นยังไง สสภูมิใจไทยครับท่านก็มาแล้วเว้ยโผล่หัวกระบาลอ่าเนี่ยเนี่ยซัดชัชชาติเออปมไลฟ์สดได้กินน้ำชาควรเอาผิดตามกฎหมายไม่ใช่ไปฟ้องคนดูในไลฟ์สดนะครับท่านผู้ชมก็ไม่รู้ว่าอีแหลงผือดีครับท่านโดยบอกว่าชัชชาตินี่เปรียบเสมือนกับว่าเป็นพ่อเมืองกรุงเทพนะเนี่ยเออคุมหน่วยนู้นคุมหน่วยนี้อะไรสักอย่างของมันนั้นแล้วก็บอกว่าไม่น่าทำกันแบบนี้เลยนะเนี่ยวิ่งวิ่งอยู่ได้กลิ่นน้ำชาลอยมาแต่ไกลแล้วมันยังไงไม่น่าบอกออกไลฟ์สดไว้เฮ้ย น่าจะไปแจ้งความอะไรประมาณนี้นะเนี่ยควรเอาผิดตามกฎหมายไม่ใช่มาฟ้องคนดูในไลฟ์สดอะไรประมาณนี้ก็ไม่รู้ว่าประชาธิปัตย์เอ้ไม่ใช่ภูมิใจไทยนี่มันยังไงกันแน่นะครับท่านผู้ชมส่วนในตัวที่ออกมานี่ก็คือนายสุภชัยใจสมุทรครับท่านถามใจสมุทรที่เป็นเกลือเหรอบอกไม่ใช่เว้ยเฮ้ยไอ้นั้นมันมหาสมุทรนะครับท่านผู้ชมส่วนใจสมุทรที่ว่านี้ก็คือนามสกุลของมันครับท่านไม่รู้ว่าจะเค็มหรือจะหอมนั้นก็เลดอิทบีข้ามมันไปก่อนนะครับท่านผู้ชมส่วนตอนนี้สถานการณ์หลังจากที่ได้เรียบเรียงแถลงเรียนบอกไปแล้วนั้นประยุทธ์มึงพอได้หรือยังนะครับเป็นคำถามที่ประชาชนทั้งหลายนั้นอยากจะได้ยินอย่างรุนแรงกันเลยทีเดียวโดยประยุทธ์มันบอกว่าให้ไปถามศาลแต่ถ้าเกิดสมมติบางคนบอกมาแล้วเนี่ยผมจะไปห้ามเขาไม่ทันว่าวิ่งข้ามถนนไปไม่ทันบอกทำไมป้ามีอะไรอีกแล้วบอกดูซิมันหน้าด้านหน้าทนอย่างสุดล้นกันเลยทีเดียวถามไปพูดแบบนั้นได้อย่างไรบอกใช่สิเนี่ยแปดปีมันยังนับไม่เป็นเลยผมก็บอกว่าป้านับเลขเป็นถูกต้องใช่ไหมวะไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับท่านผู้ชมแต่ความหน้าหนาของคนเรานั้นเออมาตรฐานมันต่างกันครับท่านแล้วก็ตอนนี้กระแสเรียกร้องให้ชัชชาติสิทธิพันธ์นั้นขึ้นมานั่งนายกรัฐมนตรีนั้นก็ดูจะมากมายก่ายกองนะครับท่านผู้ชมในขณะที่พรรคพลังประชารัฐดูเหมือนว่ามีทั้งจะสนับสนุนประยุทธ์แล้วก็มีทั้งจะสนับสนุนประวิตรนั้นเนี่ยโดยประวิตรก็เจ็ดสิบเจ็ดแล้วนะครับท่านผู้ชมเดินแต่ละทีนั้นเต้นนกเอี้ยงแล้วครับท่านเต้นนกเอี้ยงแล้วมันยังไงโอ้ยน่าจะไปพักได้แล้วนะครับท่านผู้ชมถ้าเกิดไม่มีหลานให้เลี้ยงนั้นก็โอ้ยไปทำอย่างอื่นเถอะเว้ยเฮ้ยบ้านเมืองจะได้เจริญกว่านี้ก็เป็นที่น่าจับตามองหรือไม่ไม่แน่ใจนะครับท่านผู้ชมจึงขอจบการแถลงข่าวไปก่อนสวัสดีครับผม